สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์นะครับ เป็นแนวทางในการปั้นตัวละครของตัวหน้าตู้ Venti ซึ่งก็คือจะมีตัวของ Noelle Razor Sucrose แล้วก็ Venti นะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวของ Noelle ก่อนเลยนะครับสำหรับ Noelle เนี่ยมีอาวุธที่ผมแนะนำอยู่ สี่ อันอ่าเริ่มจาก สาม ดาวก่อนก็คือจะมีตัวของไวบายที่เป็นอาวุธครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก เพราะว่ามันได้ทั้งในส่วนของป้องกันเยอะ แล้วก็มี buff โจมตีป้องกันเวลาโจมตี ซึ่งก็คือทำให้ตัวของ Noelle สมดุลนะ คือทั้งหนาด้วยแล้วก็เวลากดไม้ตายเนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่มเยอะนะครับ แล้วก็ตัวของ Battle Pass Serpent Spine ซึ่งอันนี้จะได้อัตราคิ แล้วก็ถ้าคุณใช้ในส่วนของความสามารถก็คือเวลาไม่โดนโจมตี สี่ วิแล้วเพิ่มความเสียหายได้เรื่อยๆซ้อนได้ ห้า ครั้งเนี่ย ถ้าคุณสามารถเก็บมันครบ ห้า ชั้นได้ แล้วคุณมี artifact พวกความแรงคิอะไรเยอะๆหน่อยเนี่ย Serpent Spine แรงกว่า White Bind นะครับ ในระดับที่ขัดเกลาพอๆกัน แต่อย่างของผมก็ White Bind ขัด สี่ ไปละ ผมเลยใช้ White Bind แทน Serpent นะครับ แล้วก็ White Bind มันก็จะได้พวกโล่กับพลังป้องกันที่เยอะกว่านะ ก็ดีคนละแบบนะครับ ถ้าจะเอาแรงเอา Serpent ถ้าจะเอาสมดุลก็แนะนำเป็นตัว White Bind แล้วก็อีกอันหนึงก็คือตัวของ ปาวเนียสนะครับ ปาวเนียสจะได้เรื่องของการฟื้นพลังงาน เวลาตีก็ได้อนุธาตุ คือ Noelle เนี่ยเป็นตัวละครที่เวลาคุณกดไม้ตายเนี่ย คุณจะโจมตีแรงขึ้นค่อนข้างเยอะมาก ถ้าคุณไม่มีไม้ตายมันจะเบานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า Noelle ของคุณมีปัญหาเรื่องการฟื้นพลังงาน ไม่มีตัวหินมาช่วยฟื้นพลังงานมา support ให้นะครับ กดไม้ตายได้ไม่บ่อย ก็ใช้ฟาโวเนียสมาช่วยแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องฟื้นพลังงาน แล้วก็ผมแนะนำเป็นตัวของ White Bind หรือไม่ก็ Battle Pass ดีกว่านะครับสามอันนี้ดีหมดเลยนะ แต่ว่าดีคนละแบบก็อยู่ที่จะเอาไปปรับใช้ ส่วนอาวุธ ห้า ดาว ผมไม่แนะนำตัวของ Wolf เพราะว่าถ้าคุณจะใช้ Wolf แล้วก็คุณใช้ White Bind แรงกว่านะครับ เพราะว่า Wolf มันไม่ได้บวกป้องกัน แต่ Noelle มันแรงจากป้องกันซะเยอะ ไม่แนะนำ Wolf นะครับ ใช้ White Bind ดีกว่า แล้วก็ที่ผมแนะนำจริงๆของ ห้า ดาว คือตัวของ Skyward Pike นะครับ อันนั้นคือช่วยฟื้นพลังงานได้ แล้วเวลาคุณกดไม้ตายแล้วตีเนี่ย มันแรงมากนะครับ ก็มีดาบสีอันนี้ที่ผมแนะนำ ต่อมาในส่วนของ Artifact Artifact จะมีอยู่ สอง เซตที่ผมแนะนำ หนึ่งก็คือ Gladiator นะครับ ก็ทำให้ตัวถือดาบใหญ่โจมตีแรงขึ้น กับอีกอันหนึ่งก็คือตัวของ Retracing Bolide นะครับ ซึ่งจะทำให้โล่หนาขึ้นแล้วก็เวลาที่มีโล่อยู่ ตัวของ Noelle ก็โจมตีแรงขึ้น จริงๆทั้งสองเซตนี้เนี่ย ผมมองว่ามันดีพอๆกัน คือ Gladiator ถามว่าแรงไหมก็แรง นะครับ อาจจะแรงกว่าตัวของ Bolide นิดนึงไม่เยอะมาก ในขณะที่ของ Bolide ก็คือ damage น้อยกว่าแค่นิดเดียว แต่ก็ได้ในส่วนของโล่หนา จริงๆ แล้วผมมองว่าดีที่สุดก็เป็นตัวของ Bolide นี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟาร์มยังไม่มีเนี่ยก็ใช้ Gladiator แทนไปก่อนยาวๆก็ได้ ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ Gladiator เพราะว่าเซต Bolide ผมไม่ได้ฟาร์มนะครับ ก็ใช้ได้ก็แรงอยู่ คราวนี้มาในส่วนค่าพลังนะครับ นาฬิกา มีหลักๆสอง choice หนึ่งก็คือพลังป้องกัน อันนี้คือพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ โล่หนาขึ้นใช้ไม้ตายแล้ว damage แรงมาก แล้วก็มีในส่วนฟื้นพลังงาน เพื่อจะได้ใช้ไม้ตายได้บ่อย ก็อยู่ที่ว่า คุณขาดฟื้นพลังงานไหม ถ้าคุณไม่ขาด ผมก็แนะนำใช้ป้องกันไป นะครับ ส่วนถ้วยผมแนะนำเป็นโบนัสหิน เพราะว่าตอนกดไม้ตาย Noelle จะตีเป็นหินนะครับ ก็จะแรงมากถ้าใช้โบนัสหิน ถ้าคุณไม่มีจริงๆ อาจจะใช้เป็นป้องกันหรือโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปก่อน แต่ยังไงในช่วงท้ายเกมสุดๆ เอ อาร์ ห้าสิบห้า อย่างเงี้ยเนี่ยผมก็แนะนำเป็นโบนัสหิน แล้วก็หมวก ก็แนะนำเป็นพวกอัตราคิหรือความแรงคินะครับ จะเพิ่ม damage ได้มากกว่าการใส่ป้องกัน อัตราคิความแรงคิก็คือพยายามเลี้ยงให้อัตราคิเป็นครึ่งหนึ่งของความแรงคิละกัน อันนี้คือเป็นอัตราส่วนที่ดีที่สุด ถ้าพลังรองที่ผมแนะนำก็จะเป็นพวกอัตราคิกับความแรงคิสำคัญที่สุด แล้วก็ตามด้วยในส่วนของพื้นพลังงานนะครับ จะได้กดไม้ตายได้สะดวกขึ้น แล้วก็พวกป้องกันเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มาในส่วนของพรสวรรค์ที่เน้นอัพอันดับหนึ่งเลยคือการโจมตีปกติ เพราะว่า damage หลักๆของ Noelle มาจากการโจมตีธรรมดานะครับ อัพอันนี้เพิ่ม damage ได้มากสุด ตามด้วยตัวของไม้ตาย เพื่อที่ว่าจะทำให้อัตราส่วนของพลังป้องกันที่ถูกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้การโจมตีธรรมดาแรงขึ้น แล้วก็ตามมาสุดท้ายก็คือตัวของโล่นะครับ อันนี้ก็อาจจะทิ้งไว้สักหกก็ได้นะครับ โล่หนาฮิวแรงขึ้น แต่ว่าไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีอะไร ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มดาวหก ก็คือทำให้ เวลากดไม้ตายแล้วพลังป้องกันที่ถูกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีเนี่ย มันเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพูดได้ง่ายก็คือตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ไม้ตายก็อยู่นานขึ้นด้วย อันนี้สำคัญที่สุดเลย ใครจะ main Noelle เอา Noelle เป็น damage หลัก กลุ่มดาวหกมีผลค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วที่มีประโยชน์รองลงมาก็คือกลุ่มดาวหนึ่งกับสี่ กลุ่มดาวหนึ่งก็คือทำให้จังหวะที่คุณใส่โล่แล้วกดไม้ตายเนี่ย คุณ heal แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปกติ ห้าสิบ เพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดีมาก แล้วก็ กลุ่มดาวสี่ก็เวลาเกราะแตกหรือหมดเวลานะครับ จะทำ damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าแรง ก็ช่วยเพิ่ม damage ได้ระดับหนึ่ง มาที่ตัวของ Razor นะครับ ผู้ใช้ Stand ของเรา ก็อาวุธที่ผมแนะนำถ้าเป็น ห้า ดาวผมก็แนะนำเป็นตัวของดาบวูฟนะครับ เพิ่มพลังโจมตีได้มากที่สุดแล้ว ผมไม่ค่อยแนะนำตัวของ Skyward Pike เท่าไหร่ เพราะว่าตัวของ Razor เนี่ย ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการฟื้นพลังงานเยอะนะครับ ผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็น แล้วก็ สี่ดาวใช้เป็น Serpent Spine แรงสุดนะครับ แรงกว่าตัวของ Skyward อีกนะ ก็ได้อัตราคีได้โบนัสความเสียหายนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มมากถ้าคุณเลี้ยง stack ความสามารถได้ แล้วก็มีตัวของ r e t i c Blade ซึ่งจริงๆแล้วก็แรงพอๆกับตัว Serpent นะ แต่ว่าคุณต้องมีขัดเกลาระดับค่อนข้างจะสูงหน่อย อาจจะสักระดับ สี่ ระดับ ห้า แล้วก็จัดทีมให้มีตัวหลีเย่ในทีม สาม ตัวนะครับ ก็ใช้ตัวของ Serpent Spine ผมว่าง่ายกว่า ถ้าเกิดไม่มี สอง อันนี้ก็ใช้เป็นตัวอย่าง Prototype ที่เป็นอาวุธ craft ก็ได้เหมือนกันนะครับ แรงไม่เท่า สอง อันนี้หรอก แต่ว่าก็ใช้ได้ใช้ยาวๆได้เลย หรือถ้าใครไม่มีจริงๆ ก็ใช้เป็น สาม ดาวอย่างตัวดีเบตครับไปก่อนพลางๆก็ได้นะครับ ส่วนของเซต Artifact นะครับ มี สาม เซตที่แนะนำ อันแรกเลยก็คือตัวของ สี่ Gladiator นะครับทำให้ดาบใหญ่ตีแรงขึ้น แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ใครไม่สะดวกฟาร์ม Gladiator ใช้เป็น สอง Gladiator บวกกับ สอง Bloodstain เพิ่มความเสียหายกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ว่า สี่ Gladiator แรงกว่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของ สี่ Retracing Bolide นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีเซตนี้แล้วก็มีตัวมาใส่โล่ให้ได้ ก็ใช้เซตนี้ อาจจะ แรงน้อยกว่า Gladiator นิดนึง ผมคิดว่า Gladiator แรงสุดนะครับ แต่ว่าเซตนี้ก็ไม่ได้แย่อะไร ก็จะใช้ยาวๆเลยก็ได้เหมือนกัน ส่วนในด้านค่าพลังนะครับ นาฬิกาก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ choice เดียวเลย ไม่จำเป็นต้องมีฟื้นพลังงาน ส่วนถ้วยก็เป็นพวก โบนัสความเสียหายกายภาพ อันนี้เพิ่ม damage ได้มากที่สุด เพราะ damage หลักๆจาก Razor มาจากกายภาพ แล้วก็ส่วนหมวกก็แนะนำเป็นพวกอัตราคิความแรงคิก็เพิ่ม damage ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนพวกออฟรองผมก็แนะนำเป็นพวกอัตราคิความแรงคิ โจมตีเปอร์เซ็นต์ประมาณ สาม อันนี้นะครับ หลักๆที่ Razor ใช้ ฟื้นพลังงานมีอีกนิดนึงก็ช่วยได้เหมือนกันมีประโยชน์นิดนึงนะครับ ในส่วนของพรสวรรค์ที่สำคัญที่สุดก็การโจมตีปกติ นะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของไม้ตายจะได้โจมตีธรรมดาได้เร็วขึ้น มี damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นพอประมาณ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ skill E นะครับ อันนี้ก็จริงๆ damage มันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่า ไม่ใช่ damage หลัก หลักๆ แล้วเราเอามาไว้เรียกลูกแก้วมากกว่านะครับ ก็เป็นโจมตีปกติไม้ตาย แล้วก็ตามด้วย skill E นะครับ ส่วนกลุ่มดาวที่สำคัญจริงๆ เป็นกลุ่มดาวหนึ่งกับสี่นะ กลุ่มดาวหนึ่งก็ทำให้ Razor ตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวสี่ที่ลดพลังป้องกันของศัตรู ก็เพิ่ม damage ให้ทั้งตัวของ Razor แล้วก็คนในทีมด้วย หนึ่งกับสี่สำคัญ กลุ่มดาวสองก็ถือว่าโอเค ถ้าศัตรูเลือดต่ำอัตราคีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็มีประโยชน์แต่ไม่ดีเท่าอันเมื่อกี้ แล้วก็กลุ่มดาวหก จากที่ผมไปดูข้อมูลมา มีประโยชน์ไหมมี แต่ว่าไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสมาก เอาแค่หนึ่งกับสี่เป็นหลักก็พอแล้ว มาต่อที่ตัวของ Sucrose นะครับ สาวแว่นสุดยอด ก็ตัวของ Sucrose อาวุธที่ผมว่าดีที่สุดเลยก็คือตัวของ Sacrificial Fragment เพราะว่าได้ในส่วนของชำนาญธาตุเยอะมากนะครับ นี่คือค่าพลังที่ Sucrose ต้องการ แล้วก็มีโอกาสรี skill กด skill ได้เพิ่มเพื่อเอา damage แล้วก็ฟื้นพลังงานเพิ่มนะครับ ถือว่าดีที่สุดดีกว่า ห้า ดาวอีก แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับเหมือนผมก็ใช้เป็นตัวของแมปป้าซึ่งเป็นอาวุธ craft แทนไปก่อน ก็ได้เหมือนกันก็ได้ชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะ หรือจะใช้เป็นตัวอย่างตัวฟาโวเนียสเพื่อเอามาฟื้นพลังงานกดไม้ตายบ่อยๆ ก็โอเคเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น สาม ดาว ก็มีอย่างตัว Emerald Orb ที่ได้ชำนาญธาตุนะครับ หรือไม่ก็ใช้ตัวของ Thrilling Tale of Dragon Slayer เพื่อที่จะได้มอบ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครที่เปลี่ยนเข้ามาทีหลัง หลักๆแล้วที่คนใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Sacrificial Fragment กับ Thrilling Tale นี่แหละครับ อยู่ที่ว่าต้องการในส่วนค่าพลังหรือว่าในส่วนของการ buff พลังโจมตี ในส่วนของ Artifact นะครับ ถ้าในแง่ของเซตก็อันดับหนึ่งเลยก็ต้องเซตสี่ลมนะครับ เพื่อเอามาลดต้านทานธาตุของธาตุที่โดนกระจาย อันนี้คือสำคัญที่สุดละ แต่ถ้าเกิดใครจะไม่ใช้เซตนี้หรือไม่ได้เน้นในส่วนของการลดต้านทานก็จะใช้เป็นพวก สองลมบวกกับสองโนเบสเอาไม้ตายแรงขึ้น หรือเป็นสอง Gladiator เพื่อพลังโจมตีนะครับ หรือจะใช้เป็นตัวของสี่ Instructor ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอามาเพิ่มในส่วนของชำนาญธาตุให้คนในทีมได้ ถ้าเป็นช่วงต้นเกมก็ใช้ Instructor นะครับ แต่ถ้าเป็นท้ายเกมผมแนะนำเป็นสีลมนี่แหละดีที่สุดละนะครับ ในส่วนของค่าพลังก็นาฬิกาผมแนะนำให้เป็นฟื้นพลังงานนะครับ คือตัวของ Sucrose เนี่ยเป็นตัวที่ไม้ตายค่อนข้างดีมาก เพราะฉะนั้นควรจะมีฟื้นพลังงานหนึ่งแหล่ง ถ้า อาวุธ ไม่มีฟื้นพลังงานก็ใช้นาฬิกา แต่ถ้าเกิดว่าอาวุธใช้เป็นฟื้นพลังงานแล้วนาฬิกาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวของชำนาญธาตุก็ได้นะครับ ส่วนถ้วยผมก็แนะนำหลักๆ คือชำนาญธาตุเพื่อที่จะได้เอาไป buff ชำนาญธาตุให้คนในทีมต่ออีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้เป็นในส่วนของพวกโบนัสความเสียหายลมไปก่อนก็ได้ แล้วก็ส่วนหมวกผมก็แนะนำเป็นชำนาญธาตุเหมือนกันนะ นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีแล้วก็จะเน้นเป็น damage pure ๆก็เอาเป็นพวกพลังโจมตีหรือไม่ก็อัตราคีความแรงคีก็ได้ แต่หลักๆที่ผมแนะนำจริงๆช่วงท้ายเกมก็คือ ฟื้นพลังงานชำนาญธาตุแล้วก็ชำนาญธาตุนะครับ ส่วนในแง่ของพวกค่าพลังรองเนี่ย หลักๆก็จะเป็นพวกการฟื้นพลังงานเอาไม้ตายได้บ่อย แล้วก็ชำนาญธาตุเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราคีความแรงคีเป็นส่วนเสริมนะครับผม ในส่วนของพรสวรรค์นะครับที่เน้นอัพอันดับหนึ่งเลยก็คือส่วนของไม้ตายนะครับ อันนี้ทำ damage ได้แรงที่สุด แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ skill E นะครับ เอามาฟื้นพลังงานนำมาช่วยทำ damage ส่วนโจมตีธรรมดาเนี่ยเอาจริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ Sucrose ไม่ค่อยได้โจมตีธรรมดาเท่าไหร่ หรือถ้าใครจะอินดี้เอา Sucrose มาเป็น damage หลัก อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่หลักๆแล้ว แค่ไม้ตายกับ skill E ก็พอ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือ หนึ่ง สอง หก Sucrose เป็นตัวที่ ค่อนข้างจะเก่งตามกลุ่มดาวนะ กลุ่มดาวมีผลเยอะ กลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยจะทำให้เราสามารถเก็บชาร์จ skill E ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งก็มีประโยชน์เวลาเราสลับ Sucrose มาเนี่ยเราจะได้กด skill E สองครั้งนะครับฟื้นพลังงานได้เยอะขึ้น อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มาก แล้วก็กลุ่มดาวสองทำให้ระยะเวลาของไม้ตายเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หก วิเป็น แปด วิ อันนี้ก็เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นะครับ รวบศัตรูได้นานขึ้น damage อะไรเพิ่มขึ้นสำคัญที่สุดเลย แล้วก็กลุ่มดาวหก ซึ่งก็คือเวลาไม้ตายเราเปลี่ยนสีเป็นธาตุอะไรก็ตามเนี่ย ตัวละครธาตุนั้นๆก็ได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าช่วยเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ หนึ่ง สอง หก ถือว่าดีมาก แต่สำคัญที่สุดคือกลุ่มดาวสองนะครับ แนะนำให้เปิดหาให้ได้สักกลุ่มดาวสอง ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวของ Venti มหาเทพดูดดาวของเรา ในส่วนของอาวุธนะครับสี่ดาวที่ผมใช้หลักๆ ที่ผมชอบมากก็คือตัวของฟาโวเนียส คือจริงๆแล้วตัวของ Venti เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการฟื้นพลังงานมาก เพราะว่าตัวของ Venti ไม้ตายเขาใช้พลังงานไม่ได้เยอะ แล้วก็ เขามีฟื้นพลังงานที่ได้จากตอนเลื่อนขั้นอยู่แล้ว แต่ผมชอบฟาโวเนียสเพราะว่ามันช่วยฟื้นพลังงานให้คนในทีมได้ด้วย ทำให้การทำ combo ไม้ตายอะไรต่างๆคนในทีมเนี่ยมันต่อเนื่องขึ้นนะครับ ผมก็เลยชอบเป็นพิเศษ แต่ว่าจริงๆแล้ว Venti เนี่ยฟื้นพลังงานอาจจะอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็พอจะกดไม้ตายได้แทบตลอดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการฟื้นพลังงานให้เพื่อน ก็ใช้เป็นตัวอย่าง Singlet ก็ได้ Singlet ทำให้ไม้ตายแล้วก็ skill แรงขึ้นได้ชำนาญธาตุ อันนี้เป็นธนูที่เพิ่ม damage ให้ตัว Venti ได้เยอะมาก น่าจะแรงอันดับต้นๆ หรืออาจจะมากที่สุดของ สี่ ดาวเลยนะครับ แล้วก็มีทางเลือกอย่างตัว Battle Pass ซึ่งได้อัตราคิก็เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างที่จะดี หรือไม่ก็ตัวของ Prototype ที่เพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่หลักๆแล้วถ้าคุณต้องการ damage ก็ใช้ Singlet work ที่สุดนะครับ ส่วนถ้าเป็น ห้า ดาวเนี่ย ก็จะมี สอง choice อันดับ หนึ่ง คือจริงๆแล้วมันดีพอๆกันนะ อันแรกก็คือตัวของ Skyward Harp ซึ่งได้อัตราคีเพิ่มความแรงคีเพิ่ม ถ้าคุณต้องการ damage จาก Venti เยอะๆนะครับ ให้ไม้ตายมันแรงๆ skill แรงๆ ตัวของ Skyward Harp ดีที่สุดแรงที่สุดเลยนะครับ กับอีก choice หนึ่งที่ดีคนละแบบแต่ดีพอๆกันก็คือตัวของธนูใหม่นะครับ ตัว Elegy ซึ่ง Elegy เนี่ยจะได้ในส่วนของพวกฟื้นพลังงานก็ไม้ตายได้บ่อย แล้วก็การ buff พลังโจมตี buff ชำนาญธาตุให้กับเพื่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการ buff damage ให้ทั้งทีม แล้วก็เน้นในส่วนของการทำ combo ธาตุให้แรงขึ้นเนี่ย ก็ใช้เป็นตัวของ Elegy ก็ได้ ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันดีพอๆกันเลย แค่ดีคนละแบบนะครับ จะใช้อันไหนก็ได้ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าทำไมตัวของ Elegy เนี่ยมันไม่ทำให้ตัวของ Venti แรง ก็เพราะว่าไม้ตายของ Venti นะครับ มันจะใช้วิธีการ snapshot ค่าพลัง ก็คือไม้ตายของ Venti จะแรงตามค่าพลังตอนที่กดไม้ตาย สมมุติคุณกดไม้ตายไปแล้ว แล้วคุณได้ buff ของเบนเน็ตมาทีหลัง หรือได้ buff ของตัวธนู Elegy มาหลังจากกดไปแล้วนะครับ แต่ไม้ตายยังอยู่ ตัวของไม้ตายเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขึ้น เพราะมันคิดค่าพลังจากตอนกดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Venti ไม่สามารถ คือจะใช้ buff จากตัวของธนู Elegy ที่ buff ทั้งทีมเนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนมากแล้วมันจะได้ buff หลังจากกดไม้ตายไปแล้วไง ตัวของ Venti ก็เลย damage หายไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับในส่วนของเซต Artifact นะครับ ก็ที่ดีที่สุดหลักๆเลยก็คือเป็นสี่ลมนี่แหละนะครับ เอามาลดต้านทานธาตุของธาตุที่โดนกระจาย เพิ่ม damage ให้คนในทีม อันนี้ก็เป็น basic แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการลดต้านทานธาตุจะเอา damage pure ๆก็ใช้เป็น สอง ลม บวกกับสอง Noblesse เพิ่มความเสียหายไม้ตายก็ได้เหมือนกัน อันนี้ไม้ตายของ Venti ก็จะแรงขึ้นค่อนข้างเยอะเลย หรือถ้าใครไม่มี Noblesse จะใช้เป็น สอง กามาผสมกับ สอง ลมไปก่อน พังๆก็ได้เหมือนกันนะครับ หลักๆก็จะเป็นเซตลมผสมกับพวกกาผสมกับโดเบสอะไรประมาณนี้ อยู่ที่ว่าต้องการรูปแบบไหน แล้วก็ถ้าเป็นในด้านค่าพลังหลัก นะครับ คือถ้าเป็นช่วงต้นเกมสำหรับใครที่เพิ่งเล่นนะครับ แล้วมีปัญหาว่า Venti ไม้ตายมาช้า ใช้เป็นนาฬิกาฟื้นพลังงานก็ได้นะครับ เน้นรวบไปบ่อยไป แต่พอคุณเริ่มอัพเลเวลเยอะๆแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการฟื้นพลังงาน ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เอา damage เพิ่ม ส่วนถ้วยก็แนะนำเป็นโบนัสลมเพิ่ม damage เยอะสุด ถ้าไม่มีก็ใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ไปก่อนพลางๆ แล้วก็ส่วนหมวกก็เป็นพวกอัตราคิหรือความแรงคินะครับ อยู่ที่ว่าต้องการอะไร ก็หลักๆที่ผมใช้ก็เป็นนี่แหละโจมตีโบนัสลมอัตราคิความแรงคิจะทำ damage ได้เยอะสุดนะครับ เพราะว่าผมใช้ธนูฟื้นพลังงานไม่ค่อยมีปัญหาอยู่ละ ส่วนพวกค่าพลังรองนะครับ ก็เน้นอัตราคิกับความแรงคินะครับ เพิ่ม damage แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยพวกชำนาญธาตุหรือฟื้นพลังงานอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อที่พรสวรรค์นะครับ สำคัญที่สุดเลยก็คือไม้ตายนะครับ ไม้ตายของ Venti จัดว่าค่อนข้างแรงมาก แล้วก็ระยะกว้างมากสำคัญที่สุดเลย แล้วก็ตามด้วย skill E เอามาช่วยทำ damage เพิ่มนะครับ damage ค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็เอามาฟื้นพลังงาน ส่วน โจมตีธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องอัพก็ได้ เพราะว่า Venti ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องการโจมตีอะไรเลย ส่วนมากเราเอามาแค่กด E กดไม้ตาย แล้วก็เปลี่ยนออกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครจะอินดี้อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แล้วก็กลุ่มดาว ข้อดีมากๆของ Venti อย่างหนึ่งเลยก็คือคุณไม่ต้องมีกลุ่มดาวมันก็โหดนะครับ กลุ่มดาวหนึ่งของ Venti เนี่ย เอาจริงๆแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> เอ่อไม่ต้องเปิดหาก็ได้ กลุ่มดาวที่สองถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ ลดต้านทานลมศัตรูได้ ลดในส่วนของต้านทานกายภาพด้วย ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ กลุ่มดาวสี่อ่าอันนี้จะมีประโยชน์ขึ้นมาละ ก็เวลา Venti ได้ลูกแก้วธาตุโบนัสลม ได้มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถือว่าดี แล้วก็กลุ่มดาวหกก็ช่วยลดต้านทานธาตุลมกับธาตุที่โดนผสมเพิ่มอีก อันนี้ก็ถือว่าดีมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวสำคัญจริงๆของ Venti คือ สี่ กับ หก นะครับ แต่ว่าไม่ต้องมีก็เล่นได้ ตัวมันเทพอยู่แล้ว แต่แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสายเปย์อยากจะให้ damage มันสุดๆไปเลยนะครับ ผมก็แนะนำร้าน PowerPay นะครับ เอาไว้เติมนะฮะ เพราะว่านอกจากจะเติมราคาประหยัดจาก สามพัน เหลือ สองพันหกร้อย แล้วเนี่ยร้านนี้ก็ปลอดภัยนะครับ ผมเติมตลอด วางใจได้ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็ก เรื่อง refund อะไรทั้งนั้นนะครับ ร้านนี้เปิดมานานไว้ใจได้จริงๆ สำหรับวิดีโอนี้เนื้อหาก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงถ้ามีประโยชน์ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ